สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะผมโบรูโตะนะครับจากอนิเมะเรื่องนารูโตะนั่นเองสำหรับโบรูโตะเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นภาคลูกเนาะที่มาต่อจากเรื่องนารูโตะนะถ้าเกิดว่าใครเคยดูนะส่วนตัวเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ดูนะภาคโบรูโตะนะแต่ว่ามีดูเป็นบ้างแบบบางช่วงนะแต่ว่าไม่ได้ดูตั้งแต่แรกอะทุกคน แต่ก็คือรู้ว่ามันคือลูกของนารูโตะประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เข้ามาในอัปเดตที่แล้วก่อนจะเป็นอัปเดตของ FinalFantasy นะพอดีว่าพี่ทำคลิปไม่ทันเนาะก็ตอนอัปเดตนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Godly นะ Godly ในส่วนของตัวนี้เลยครับนารูโตะตัวนี้นะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทำนะพี่ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับก็ไปดูได้เลยนะแล้วก็รีวิวตัวละครไปแล้ว ทีนี้คลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับตัวละครตัวนี้เป็นวางพื้นนะครับแล้วธาตุเนี่ยเป็น Perfect Shield นะสำหรับ Perfect Shield เนี่ยมันจะชนะทุกธาตุเลย แต่ว่ามันจะทำ damage เข้าแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะแล้วก็ตัวละครเป็น Magical นะครับทุกคน buff Avatar นะ Enhance ได้เป็นแค่ Mastery นะเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ใส่โซอยู่เพิ่ม damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ damage สามล้านเจ็ดนะครับทุกคนอัพเต็ม สิบ ขั้นนะ damage โชว์อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านนะแล้วก็ตี สามจุดสอง วินะทุกคนแล้วก็ระยะ เจ็ดสิบห้า นะครับ skill ต้นไม้เนี่ยบอกว่า skill ต้นไม้เป็น damage นะครับทุกคนแล้วก็เอ่อ blessing เดี๋ยวนะ blessing นี่เลยนะ blessing ก็คือพี่ใส่ให้ดูตั้งแต่ตอนใส่ตัวละนี่ blessing จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ดูดีหน่อยนะก็คือใส่เสื้อแต่ว่าไม่ใส่กางเกง <laughs> จริงๆควรจะใส่กางเกงให้ด้วยนะแต่มันยังมีแต่เสื้อว่ามีกางเกงจริงๆมันมีกางเกงอยู่แต่มันทับกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นปะเหมือนจะมีกางเกงอยู่แต่ว่ามันทับกันอยู่หรือเปล่านะทุกคนประมาณนี้เนาะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทนะครับ
แล้วก็ในส่วนของ ability นะครับ จะมี skill เนี่ยหนึ่ง skill ที่อัปเกรดเจ็ดนะครับ แล้วก็ passive เนี่ยมีทั้งหมดโหหนึ่ง สอง สาม มี สี่ มี สี่ passive นะ ตัวละครนี้ passive โคตรจะเยอะนะครับทุกคน โอเคไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวละครนี้นะครับ ให้ warp ไปที่ raid นะครับ มันจะอยู่ในโหมด Seed ตรงนี้นะครับทุกคนนะ อ่ะมันจะอยู่ในด่านนินจาซีตรงนี้นะครับพี่ก็สอนเล่นไปแล้วพี่สอนเล่นแบบระดับนี้ไปแล้วนะครับทุกคนนะก็ตัวละครมันอยู่ตรงนี้นารูโตะนะเล่น สิบสอง เกมการันตีนะครับโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้นะมาเล่นได้เลยนะตัวละครที่แนะนำนะครับก็แนะนำเป็นนี่เลยนะตัวนี้นะครับก็คือโจนี่กอตลี่นะครับแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปด้วยแต่ว่าไม่ต้องวางก็ได้นะเอาไปเล่นคู่กันนะครับทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าใครมีทีมเนี้ยทั้งทีมที่อยู่ตามนี้นะที่พี่ลงไว้หกตัวตรงเนี้ยสามารถเล่นในส่วนของระดับยากได้เลยนะเออเล่นระดับยากได้เลยก็คือระดับเบรานั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดระดับ normal มีตัวนี้ตัวเดียวก็น่าจะผ่านนะครับทุกคนนะก็ลองไปเล่นกันดูนะส่วนของที่ใช้ในการ evo เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับของที่ใช้มันจะมีอันนี้อันนี้มันจะอยู่ที่ Boss Rush Shop นะครับทุกคนนะแล้วก็ Mystic เก้า อันแล้วก็ไอ้ Cosmic Essence เจ็ดสิบห้า อันนะครับ Boss Rush มันก็อยู่ตรงนี้แหละหน้า raid นะครับทุกคนกดไปที่ shop นะครับอืมนี่นะครับราคา สองพัน แต้มนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Boruto นะจะเก่งสักแค่ไหนนะครับทุกคนนะอันนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นร่างที่โดนสิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโดนอิชิกิสิงหรือว่าโดนใครสิงหรือเปล่าพี่ก็ไม่ได้ตามด้วยนะครับทุกคนรู้สึกว่ามันมันใช่มันไม่ใช่ร่างนารูโตะเพียวๆอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ร่างนารูโตะที่เป็นปกติอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันคือโบรูโตะนั่นแหละเออประมาณนี้นะครับไปโอเคมาทุกคนฟาร์มเสร็จแล้วนะครับค่าวาง หนึ่งพันสองร้อย ทำไมเป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วะเนี่ยพี่ใส่โซอะไรอยู่ปะวะ <laughs> ค่าวาง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับตอนนี้อ๋อรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบสามไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสี่เหลี่ยมทางตรงแบบนี้นะเป็นลายนั่นเองนะแล้วก็ damage เนี่ยอยู่ที่สี่ล้านครับทุกคนแอนิเมชันเป็นประมาณนี้แอนิเมชันคืออะไรนะเป็นการพุ่งเข้าไปนะไปทำอะไรไม่รู้นะดูไม่ทันอ๋อเป็นการกระโดดต่อยหรือเปล่านี่กระโดดต่อยประมาณนี้นะทุกคนอืมแล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์นะตอนนี้จะมีในส่วนของ Plasma แล้วก็ Socket ครับที่ขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่ามีผลจาก passive นะครับทุกคนโอเคไหมอ่าประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอัพขั้นมาถึงจุดสีฟ้าตรงนี้นะเราจะได้ในส่วนของ passive เพิ่มเข้ามาสอง passive กับอ่าเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันใหม่นะครับอ่ะมาตรงนี้เลยอ่ะตอนนี้ก็ยังเป็นอุ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะกระสุนกงจักรเหรอ <laughs> อันนี้เป็นกระสุนกงจักรทุกคนนี่กระสุนกงจักรเป็นไงเป็นกระสุนกงจักรแบบสีขาวด้วยนะทุกคนกระสุนกงจักรแบบนี้เปล่าแบบล่องหนหรือเปล่านะครับตอนนี้ damage เจ็ดสิบหกล้านนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วก็อัพกันต่อมาถึงจุดม่วงๆตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะก็จะเป็นเอ่อ skill หนึ่ง skill ที่เข้ามานะในขั้นนี้ในขั้นที่เจ็ดเนาะแล้วก็จะมี passive ใหม่นะเอ้ยไม่ใช่เป็นแอนิเมชันใหม่แอนิเมชันการโจมตีใหม่อ่ะตอนนี้ damage ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านนะครับทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นกระสุนกงจักรล่องหนหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เว้ยทุกคนสังเกตดีๆตัวโบรูโตะมันจะลอยขึ้นไปนะกด spectate ให้ดูนี่ตัวเรามันจะลอยขึ้นมาตรงนี้ถ้าทำไมไม่ลอยนี่ไงลอยขึ้นมาละลอยขึ้นมาแล้วก็ใช้กระสุนวงจักรประมาณนี้คล้ายๆกับคล้ายๆกับตัวของพ่อนารูโตะอารมณ์ประมาณนั้นปะเออประมาณนี้เลยนะหลักๆก็จะเป็นแอนิเมชันของกระสุนวงจักรประมาณนี้อ่ะแล้วก็อัพกันต่อนะแสนสามนะครับทุกคนแสนเก้าแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะขั้นสุดท้ายใช้เงินสามแสนเจ็ดนั่นเองนะครับทุกคนนะเบ็ดเสร็จตัวละครนี้ใช้เงินอยู่ที่ประมาณเก้าแสนสองเนาะประมาณเก้าแสนสองประมาณนี้ damage อยู่ที่ห้าร้อยสามสิบหกล้านนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าจะมีคำว่า คามะนะ Karma Bar นะแต้มสะสมอยู่ที่ พัน นะครับแต่ว่าสังเกตมันไม่ขึ้นเลยนะแต้มเนี้ยมันไม่ขึ้นเลยนะครับทุกคนนะแต้มนี้ทำไมมันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวไปอธิบายกันนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ตอนนี้ <laughs> ดี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านนะครับทุกคนเราไปดู passive กันเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะอ่ะ skill ชื่อนี้นะทุกคน passive นี้นะ transform นะแล้วก็อะไรเนี่ยจูเก้นเหรอแล้วก็อ่า passive คามะแล้วก็ passive power of the brace เหรอทุกคนประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคำแปลนะครับทุกคน นี่เลยเริ่มที่ passive แรกนะครับ transform นะนี่ transform nature นะทุกๆการโจมตีครั้งที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นการวน loop effect นะครับทุกคนนะก็คือโจมตีครั้งที่ห้าแล้วมาเอฟเฟกนี้เราก็จะได้เอฟเฟกที่เป็น wind shear กับเลือดไหลนะก็คือ bleed เนาะวนมา water นะก็จะเป็นเอ่อเปียกนะ soak นะทุกคนเป็น soaked กับพลาสมานะแล้วก็จะมี electric field ด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ passive นี้นะจูเก้นนะจูเก้นนะ passive จูเก้น การโจมตีครั้งแรกของ Boruto เนี่ยใส่ศัตรูเนี่ยติด critical แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เอฟเฟกต์นี้ทำงานนะครับ Boruto เนี่ยจะได้โบนัสนะโบนัสธาตุของศัตรูนั้นอะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเนี่ยก็คือถ้าโจมตีศัตรูธาตุน้ำเนาะก็จะได้โบนัส damage ใส่ธาตุน้ำเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สะสมเรื่อยๆนะครับสูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อธาตุอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเมื่อสะสมธาตุใดเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้เป็นโบนัสพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็น damage รวมสำหรับธาตุนั้นไปเลยนะถือว่าดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ passive คามานะครับทุกๆ ยี่สิบห้า วินะครับการโจมตีถัดไปเนี่ยจะดูด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะทุกคนนะจากศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่ถูกโจมตีนะสูงสุดเนี่ยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็ความเสียหายของโบรูโตะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน เอส พี ที่ดูดมานะในการโจมตี สาม ครั้งถัดไปนั่นเองนะอันนี้ก็ทั่วไปไม่มีอะไรนะส่วนตัวมองว่าชอบ passive นี้มากกว่านะเออแล้วก็เอ่อนี่ไง passive นี้เป็น passive ที่เพิ่มไอ้นี่มานะ Karma Bar นะทุกคนเมื่อ unit ในระยะโจมตีเนี่ยจะได้หนึ่ง Karma นะก็คือหนึ่ง Karma สังเกตว่าตอนนี้โบรูโตะมันโจมตีแล้ว Karma ไม่เพิ่มเนาะสูงสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน ที่มันเขียนว่า หนึ่งพัน ตรงนี้นะทุกๆหนึ่ง stack ของไอคามะเนี่ยจะเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายให้กับ skill ของโบรูโตะก็คือ skill นี้แหละมันใช้คำว่า skill ถัดไปมันก็มีอยู่ skill เดียวนะจากนั้นเนี่ยเมื่อเรากดใช้งาน skill นะครับมันไอคามะมันจะโดน reset นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้ skill ให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยควรสะสมไอตัวคามะให้ถึง หนึ่งพัน ก่อนแล้วกดใช้ skill นะสำหรับ skill ทำอะไรได้นะ skill นี้น่าสนใจนะเพราะว่ามัน cooldown แค่ร้อยวิเองอะร้อยวิจริงปะเนี่ยเออ skill มัน cooldown เร็วมากเลยนะทุกคนหนึ่งร้อยวินะคูณสามเนี่ยแป๊บเดียวนะร้อยวิอะ skill เนี้ยมันจะเก็บความแรงตาม wave นะเนี่ยก็คือทุก wave นะครับเก็บสะสม damage ห้าเท่าของโบรูโตะนะทุก wave นะทุก wave เก็บสะสม damage ห้าเท่าคือโหดมากนะครับ skill นะแล้วก็ถ้าเป็นถ้ามีตัวนารูโตะอยู่ด้วยนารูโตะ Godly นะก็คือไม่แน่ใจว่าต้องเป็นร่าง Godly หรือเปล่าหรือว่าเป็นนารูโตะร่างไหนก็ได้นะอยู่ในระยะนะครับจากห้าเท่าเนี่ยก็ได้เป็นสิบเท่านะอันนี้คือโคตรแรงครับอีกเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวที่ combo กับตัวนารูโตะได้ดีมากเพราะเป็นพ่อลูกกันนะครับทุกคนเอ่อเมื่อกดใช้ skill นะมันจะปล่อย damage ใส่ศัตรูทั้งหมดในระยะเลยแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ Electric Field ด้วยตาม damage ที่ใช้นะครับทุกคน ส่วน Electric Field กับไอตัว Effect Soak เนี่ยพี่แปลมาให้แล้วประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเอฟเฟกนี้เป็นเอฟเฟกเก่าที่มีมานานแล้วพี่แปลมาให้สองเอฟเฟกนะครับประมาณนี้เลย ส่วนไอ้พวกที่พี่ไม่แปลเนี่ยแสดงว่ามันเป็นเอฟเฟกที่มันทำ damage นะมันแปลง่ายนะทุกคนอย่างพลาสมาเนี่ยมันก็ทำ damage ง่ายๆนะอืม หลักๆมันก็จะไม่มีอะไรไม่เท่าไหร่หรอกพวกพลาสมาพวก bleed อะไรอย่างเงี้ยนะเออ แล้วก็ Wind Shear นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะก็ทำให้ติดเลือดไหลแรงขึ้น Wind Shear กับ Bleed เนี่ยมัน combo กันอยู่แล้วนะทำให้ไอตัว bleed แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับเอฟเฟกต์ Wind Shear นะอ่าทีนี้สังเกตว่าคามะมันไม่ขึ้นนะทีนี้ที่จะทำให้แต้มคามะขึ้นเนี่ยก็ต้องเอาเอาตัวเพื่อนเรามาวางนะสมมติเอาอิจิโกะมาวางแล้วกัน อิจิโกะตีนะทุกคนนะนี่ไงพออิจิโกะเริ่มตีนะคามะขึ้นแล้วเห็นปะคามะขึ้นแล้วอ่าทีนี้เดี๋ยวปิดปิดตัวนี้ไปก่อนปรับตัวนี้เป็น none ไว้นะไม่ต้องตีไม่ต้องให้มันตีเลย ดูนะแต้มก็จะขึ้นเรื่อยๆนะอัพอิจิโกะอิจิโกะอัพเต็มเลยดูนะ อัพอิจิโกะเต็มปุ๊บจริงๆมันไม่บอกว่าต้องฆ่าศัตรูนะมันบอกว่าแค่ตีเนี่ยแต้มคามะมันก็ขึ้นแล้วนะทุกคน จากนั้นนะปรับอิจิโกะเป็น none นะตอนนี้เรามียี่สิบแต้มใช่ไหมปรับอิจิโกะเป็น none ทีนี้เดี๋ยวจะลองใช้ skill ให้ดูนะอ่ะกดใช้ skill นะดูว่ามอนตายหรือเปล่า มาเห็นปะแรงมากนะ skill เนี้ยบอกตามตรงคือมันไม่ใช่นับจากคำนวณจากหลอดคามะอย่างเดียวไงมันเก็บ damage ทุก wave นะทุก wave ละ wave ละห้าเท่านะแต่ถ้าเกิดว่ามีนารูโตะก็เป็นสิบเท่านะอันนี้คือแรงมากนะครับทุกคนอืม ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลอง buff กันหน่อยแล้วกันขายตัวนี้ไปก่อน buff เล่นๆนะ buff เล่นๆดูก่อนตอนนี้ damage มันน้อยตัวเป็นตัวละครที่ damage น้อยนะเอาจริงเป็นตัวที่ damage น้อยแต่ว่าซ่อนไว้ด้วยความน่ากลัวของ skill นะเพราะว่า skill มันสแปมได้ไงมัน cooldown หนึ่งร้อยวิแล้วมันแบบจริงๆเก็บตรงนี้มันก็เก็บไม่ได้ยากนะ หนึ่งพัน แต้มนะทุกคนเออมันสามารถใช้สแปมได้แล้วยิ่ง wave ขึ้นไป wave ขึ้นไปก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกยิ่งหลายๆ wave ก็ยิ่งแรงเขาก็เลยเขาเลย nerf damage ให้มันสูงไงไม่งั้นเนี่ยถ้า damage มันสูงเนี่ยเวลาผ่านไปหลาย wave มันก็ยิ่งโหดนะนี่บอสดูนะบอสก็ตายอ่ะกดใส่บอสบอสก็ตาย โอเค buff ตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนจากนั้นตรงนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอปรับเป็นคูณหนึ่งไว้ก่อนตอนนี้จะเห็นว่า damage อยู่ที่แปดร้อยกว่านะทุกคนทีนี้ buff ตรงนี้อีกก็น่าจะขึ้นไปหนึ่ง หนึ่งพันได้นะอ่า หนึ่งพัน กว่านะทุกคน damage อยู่ หนึ่งพัน กว่านะจริงๆมันไม่ถึงหรอกมันเพราะว่าเรา buff ให้ดูไงคือพี่ buff ให้ดูเฉยๆแต่เล่นจริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกเล่นจริงอาจจะแค่แปดร้อยอะไรประมาณเนี้ยแต่อย่าลืมแล้วกันว่าไอ้ตรงนี้มันโหดมากนะครับ skill มันโหดมากนะทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลย อ่ะสำหรับคลิปรีวิวโบรูโตะนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละนะใครเป็นแฟนโบรูโตะก็ไปหาเก็บกันได้นะทุกคนนะไม่ยากไม่ยากนะครับตัวนี้เนาะโอเคไหมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วทำไมตัวมันลอยอยู่อย่างนั้นวะ <laughs> โอเคพี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ